อยู่ที่ตลาดนัดไทยลาวนะครับวันนี้วันอังคารนะพี่น้องแต่ว่าของบ่เต็มบันไดนะครับเพราะไทยบ้านช่วงนี้เพิ่นกลับไปเกี่ยวข้าวเนาะนี่นะครับ แต่ว่ามาเห็นโอ้รังผึ้งใหญ่มากอลังการมากเลย ปาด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  ใหญ่มากใหญ่มาก จ้าสวัสดีค่ะไปไหนกันทีมงานสาวสวย สวัสดีทีมงานมาร์คอัพนะครับมาร์คอัพไปไหนนะไปไหนวันนี้ไปไหน อ๋อจ้าจ้าจ้า อ้าวนะครับนี่อยากสวยเราก็ใช้ครีมกันแดดของมาร์คอัพอยู่ นี่นะครับ โอ้น้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งแท้จ้ะนี่นะครับ เอาก็มีแนวให้ชมให้ขายคือเก่าพี่น้องแต่ว่าอาจจะบ่เต็มหลายมื้อนี้เพราะว่า ช่วงหน้าเกี่ยวข้าวเนาะไทบ้านเพิ่นกลับไปเกี่ยวข้าวไปเฮ็ดภารกิจกันอยู่นะครับ เขามุงอะไรกันเขามุงบักเกี้ยง นี่บักเกี้ยงบักเกี้ยงส้มโอ นะครับ อ่ะ โอ้ทางนี้มีหนูนา ขายจังไหนครับหนู โตขายจังไหนครับนี่หนู อ๋อตัวละ120ตัวละ80ตัวใหญ่120ตัวน้อย80นะครับหนูนาบ้านเฮา จ้าพิเศษเลยนี่มีบกกอกโอ้บกกอกครับ มะขาม มีไหลบัวไหลบัว มันก็มีตั๊กแตน โอ้ตั๊กแตนตั๊กแตนตัวใหญ่ๆ โอ้แต่ผักงามงามป้าผักต้นใหญ่ ผักงามมากเลยนะครับเอา สมไปหลายๆอย่างช่วงนี้ก็หน้าหนาวนี่มาหาซื้อ ที่นอนหมอน โอ้มีหมวกน่ารักน่ารัก จ้าใบเท่าไหร่ครับ180อ๋อมีเสียงด้วยอ๋อมีกระดิกหูเออมีกระดิกหูด้วย <laughs> อ๋อเหรออ๋อครับเออมันย้อนแสงจ้าโอ้น่ารักน่ารัก หูกระดุกดุกดิกได้ เออเอา หรือว่าจะไปงานบุญงานดองนี่เอามีผ้าไหมนะครับผ้าไหมลาวสวยๆจ้านี่ชุดผืนละ100 150ก็เย็บแล้ว150นะครับงามงามงาม ลายสวยๆ ผ้าไหมลาวแล้วก็มีเสื้อด้วยจ้ามาเมืองเด้อนี่นะครับเอา นี่ พร้อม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 เครื่องประดับเครื่องเพชรเครื่องทอง มีครบจ้าที่นี่มีครบทุกอย่าง นี่นะครับ เอา มาแล้วก็ได้ชุดไปบุญไปงาน อ๋อเลาะไปทางนี้ก่อน เพิ่นมีอหย่างเพิ่นมีดอกแค ดอกแค โอ้ดอกแคงาม ดอกแค อ่า ดอกแค จ้ะ อ๋ออันนี้มีผลไม้ <laughs> มาดู โลละ30 บาท น้อง อ่ะ จ้ามาฝั่งนี้ฝั่งนี้เขามุงอะไรกันเอาตามมาดูนี่ เอาเก็บปากหม้อจ้าพี่มดเอาชุดหนึ่งครับ นี่เขาเก็บปากหม้อ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ <laughs> จ้า นี่นะครับ มารอมารอมาดูมาชมเพื่อนเฮ็ดใหม่ๆสดๆเลย อ๋อก็จะเป็นไส้ถั่วนะครับนี่ อ๋อนี่อันอ๋อพี่เขาใส่แป้งแล้วนะครับจะตัดนี่เลยนี่ ข้าวเกรียบปากหม้อ
ก็จะใส่ไส้
จ้า
ตลาดนัดนะคะไทยลาว
จ้านี่นะครับ อ๋อแล้วก็ห่อได้เลย เอออ๋อ ด้วยความชำนาญนะครับแต่เฮาเฮ็ดแล้วน่าจะเละ <laughs> อันนี้เป็นเป๊ะโอ้ยสวยสวย
11 โมงเนี่ยลูก
ดีเลยนี่แล้วก็ แล้วก็มาใส่อ๋อนี่จะไปใบตองแล้วแต่มีน้ำมันมันไว้หน่อยนึงอาจจะได้ไม่ติดกันนะครับอืม
ร่อนแป้ง
อืมครับนะ แล้วก็เทแป้งใหม่ อ๋อต้องกะเอาแล้วครับพี่มดด้วยกี่นาทีครับ
จ้า ประมาณไม่เกินนาทีก็แป้งก็ได้แล้ว
ไม่ถึงนาทีเนาะอ๋อครับ
เพราะว่าแป้งมันสุกเร็ว
จ้า นี่ น่าก็จะมีใบตองรองให้สวยๆทาน้ำมันนิดนึงนะครับ อืม มา วันนี้คนก็หลายอยู่นะครับพี่น้องมากันเรื่อยๆอยู่เนาะนี่นะครับ อ้าว อากาศดีครับยางสบายนะบ่ฮ้อนนะครับ จ้า ทางนี้จะมีเสื้อผ้าสวยๆจ้าสวัสดีครับคุณแม่ นี่เพิ่นเอาเสื้อผ้ามาสวยๆจากตัวละ100เหลือ50 บาทนะคะมาเลือกได้เลยจ้าอยู่ตรงร้านแม่ซอดปลาเผาเนี่ยใกล้ๆนี่นะครับ
ว่าเมื่อกี้เนี่ยขามันหักก็เลยจะขายเลเลยค่ะ
จ้า มาขายเลยขายเลยเสื้อผ้าสวยๆสภาพใหม่เลย จ้า
ผ้าไหมด้วย
โอ้ผ้าไหมสวย
ผ้าพันคอด้วยนะคะ
จ้า ผ้าพันคอ นี่นะครับสวยงามสวยงาม
เนี่ยเหลือผืนเดียว
อ๋อ50 บาทจ้า สวยๆสวยๆเอาสินค้ามีหลากหลายมีทุกอย่างจ้าทั้งของกินของใช้เนาะนี่นะครับ มีหลายอย่าง <laughs> นี่มาทางนี้จะได้ข้าวต้มของคุณแม่นะครับข้าวต้มยวนข้าวต้มแก้ว โอ้ยห่อใหญ่นี่
จื้อกันได้อ้วนนะ
20 บาทนะครับ20 บาท บรูนะครับแม่
เมียพันลงกับเพื่อน
<laughs> จ้า
คนนะจำได้ไหมคะ
อ๋อป้าบนเลยเห็นต้องโดนเอา อ๋อคุณน้า โอ้น้าเอาตะกี้ไปซื้อสมภากับหน้าประจำนั่นล่ะเอาไปอยู่ใส่กันเบิด
หาพี่เลี้ยงเอาก็อยู่บ้านนี่แล้ว
บอกครับ
ไฟฟ้า
ผมบ่เห็นจักเทื่อโอ้ยขนาดอันหน้า โอ้ยอัน บ้านนั่นกับบ่ค่อยได้เห็นกันบ้านตะวาดอันนั้นก็โดนๆได้เห็นเทื่อนึง
ทานกับน้องน้อยอยู่
เออจ้าจ้าจ้าอ๋อป้าบ่ได้เห็นหน้าจะโดน อ๋อ โอ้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 
ผู้เป็นผู้ใหญ่บ้านมันเคยหาอยู่
จ้าจ้าจ้าอ๋ออ๋ออ๋อ
ลุงก็เอาบอก
อ๋อเอาโอ้เพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวมาขายแซ่บคือเก่าเนาะโอ้โอ้จำบ่ได้โอ้จำบ่ได้โอ้ยบ่ได้เห็นจักกันตั้งแต่ปี หลายหลายสิบปีแล้วครับตั้งแต่น้อยๆแล้ว
จ้าจ้าน้อย
เออเออ
เรียนที่คุณเจ้าอะไร
จ้าจ้านี่จำได้อยู่ไปซื้อส้มผักน้ำเพิ่นประจำเลยนะให้กินแต่น้อย อืม โอ้เอาแล้วอันผู้หน้าผู้ชายสบายดีป่ะครับ
กับเพื่อนน่ะ
จ้า
เสียที่โดนไป
เพิ่นเสียแล้วบอกอ๋อเพิ่นเสียบอกครับอ๋อ จ้าจ้า
10 ปีเลยเด้
บ่ได้ข่าวกันบ่รู้ <laughs> โอ้ก็เพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้2-3 ปี
โอ้โอ้
จ้าจ้าจ้าบ่รู้ครับได้มาถามไทยกันจ้าจ้าเอาได้จะมาอุดหนุนจ้า
ตอนเอาเบื่อเสีย
ครับ
อันนี้ใหม่ๆเหรอคุณยาย
เอา จ้า
ค่ะเฮ็ดเมื่อวาน
เออได้ถามข่าวกันเพื่อนเป็นอัน เมียพระลงเบื้อยเนาะจะมีพระลงหวาดเออเออเอออ๋อครับ ก็เลยได้ถามข่าวนะเพราะว่าผมก็เพิ่งได้กลับมาอยู่บ้านบ่ได้บ่จักปีนะครับ แต่ก่อนก็ วนๆไปๆมาๆสวัสดีครับ สวัสดีแม่เอียดนะครับเดี๋ยว <laughs> ไปก่อนอาจารย์นี้ ได้ตัวไหนคุณ
มั่วๆไปเถอะ76
76เหรอ
54
54เอออ๋ออ๋ออ๋อ <laughs> จ้าจ้าจ้า มามามาเอาเดี๋ยวขอฝันก่อนนะครับอ๋อเพื่อนจะเป็นเมียพะโลงหวาดพะโลงเบื้อยมีพะโลงเบื้อยพะโลงหวาดโอ้แต่ว่า เอาต้องมานับ ทบทวนความจำกันไหมเนี่ย <laughs> เพราะว่าเอาบ่ได้กลับมาอยู่บ้านโดนนะครับพี่น้องเออหลายคนก็จำเขาได้เพราะว่าผมบ่ค่อยเปลี่ยนนะหน้าไม่ค่อยหน้าบ่เปลี่ยนเนาะเออแต่ว่าตัวใหญ่ขึ้นแค่นั้นเอง แต่ว่าผู้เฒ่าคนก็ ถ้าจำเขาได้เขาก็ดีใจอยู่ครับเออโอเคอยู่แต่ต้องบอกนะเพราะว่าถ้าบ่บอกเขาบ่รู้แหละผมก็จำบ่ได้ <laughs> เออนะครับบางทีก็ไทยบ้านเฮาเห็นหน้ากันก็รู้จักกันก็ต้องได้ทักทายเนาะได้แต่ต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าบ่ซั้นนึกบ่ออกคือกันนะครับอ่ะ นี่ก็ถือเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นที่ตลาดนัดไทยลาวบ้านเฮานะครับ จ้ะ ย่างไปย่างมาหาแนวให้เมืองครับพี่น้องนี่กระติบข้าวสวยๆแน่นๆนะครับอันนั้น100 บาทจ้านะครับ อยู่ข้างร้านน้ำหอมนี่เครื่องสำอางน้ำหอมด้านนี้นะครับ มีเครื่องสำอางมีน้ำหอมมีสบู่มีครีม นี่สวยๆใสๆนะครับมายาทาเล็บ ด้านนี้ อยู่ติดกันนี่อันนี้จะเป็น กระติบข้าวแต่ว่านี่สวยน่ารักนี่ โอ้ตะกร้านะครับอันละ140
นึกว่าไปโหดเชียงคานไปไอ้
จ้า ไปแล้วครับไปอยู่ครับสกายวอล์กเอ้าลงเมื่อวานนี่นะพี่ ไว้ลงคลิปเมื่อวานนี้แล้วจ้าเข้าไปเมืองครับต้องเข้าไปเมืองจ้าพี่ต้องกดเข้าไปเมืองบางทีมันบริโชว์ขึ้น ลงแล้วครับเมื่อวานลงตั้ง4คลิปไปสกายวอล์กจ้า ไปดูได้เลยลงแล้วครับลงแล้ว ลงแล้วครับพี่ลงแล้วจ้าไปชมได้เลยครับบ่พลาดถ้าไปฮอดพูดแล้วบ่พลาดจ้า ตะกร้าสวยๆนะครับตะกร้าสวยๆนี่เดี๋ยว จ้า
ย่างหาอยู่
อันนี้หวดหวดหวด หวดหวดหวด นี่เครื่องจักสานมีครบนะครับที่นี่แล้วก็ตอนนี้เขากำลังฮิตไอ้ตะกร้าแบบนี้นะครับ เออลายสวยดีนะฮักดี นี่นะครับ นะ อันนี้ฝาชีฝาชี เออของเพิ่นหลากหลายอย่างเอา นี่ เดินต่อเดินต่อ จะมีเสื้อผ้าสวยๆนะคะเป็นงานบุญงานดองต่างๆ แฟชั่นเสื้อกันหนาวก็มาแล้วนะคะมาแล้วมาแล้ว โอ้สวยสวยสวย แจ็คเก็ตยีนเท่ๆ กางเกงวอร์มจ้า100 บาทนะคะไปใส่เล่นใส่นอนใส่เที่ยวได้ อืม เสื้อกันหนาว โอ้50 บาท50 บาทเออเออเออคืออยู่คืออยู่ จะเปลี่ยนสไตล์ดีไหมใส่ออกแนวกีฬา เออเออเออ อ่ะ นั่นนี้มีรองเท้าจ้ามีเกิบ ชวบชวบสินค้าหลากหลายนะครับ เดินมาเจอชุดชั้นในแล้วก็จะมีไม้ดอกไม้ประดับทางนี้จ้าต้นไม้ โอ้ต้นอันนี้สวยสวยสวย เออกล้วยไม้สวยนะครับ งามงามงามออกดอกงามงาม งามมากเลย แคทริยา อ๋อ จ้ะ อืมครับ